โอ้โห มีข่าวแบบว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เรื่องที่สหรัฐกับจีนเขาประกาศเอ่อพักรบสงครามการค้ากันกระทันหันเลย
ครับ ที่จินีวาใช่ไหมครับ ที่ประชุมกัน
ค่ะ ผลคือพักรบ เก้าสิบ วัน
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้กันหน่อย ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวอันนี้ แล้วก็เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องภาษีเยอะมากด้วย
อืมหืม เยอะจริง ๆ ค่ะ
ข้อมูลเราก็อ้างอิงจากรายงานข่าวของผู้จัดการออนไลน์นะครับ ที่ออกมาเมื่อวันก่อนนี้เอง เราจะมาลองเอ่อแกะรายละเอียดกันดูว่ามันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยค่ะ
เอาล่ะครับ เริ่มตรงที่ว่ามันเหนือความคาดหมายมากไอ้เรื่องพักรบ เก้าสิบ วันเนี่ยครับ มันเกิดอะไรขึ้นในการเจรจาทำไมผลออกมาแบบนี้ครับ
คือจุดที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องการลดภาษีนี่แหละค่ะ มันมันลดเยอะมากจริงๆ
ลดเยอะขนาดไหนครับ
ตามที่ทางรัฐมนตรีคลังสหรัฐเขาแถลงเลยนะคะ คือทั้งสองฝ่ายตกลงลดภาษีศุลกากรที่เก็บจากกันเนี่ยลงถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเปอร์เซ็นต์
โห หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้คือสูงมาก ๆ ต้องขยายความนิดนึงนะคะว่า อัตราเดิมเนี่ยสหรัฐเก็บจากจีนนี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ครับ สูงมาก
ส่วนจีนเก็บจากสหรัฐก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งอัตราพวกนี้มันสะท้อนเลยว่าก่อนหน้านี้สงครามการค้ามันรุนแรงแค่ไหน
แล้วข้อตกลงใหม่คือยังไงครับ
ข้อตกลงใหม่คือ สหรัฐจะลดภาษีลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ส่วนจีนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองในช่วง เก้าสิบ วันนี้นะคะ
เท่ากับว่าลดลงมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเปอร์เซ็นต์เท่ากันพอดี
ถูกต้องค่ะ ที่ในข่าวเขาอาจจะพาดหัวว่าลดลงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือเขาหมายถึงลดลง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเปอร์เซ็นต์แบบนี้นี่แหละค่ะ ไม่ใช่ลด หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากค่าเดิม อันนั้นมันเป็นไปไม่ได้เนาะ แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าใหญ่มากจริง ๆ
ครับ ตัวเลขนี้น่าทึ่งมาก แล้วใครเป็นคนคุยกันครับ ถึงได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ได้
เอ่อตามรายงานข่าวฝ่ายสหรัฐก็จะมีรัฐมนตรีคลังคุณสกอตต์เบสเซนเป็นคนนำทีมเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนแถลงข่าวเองด้วย
ครับ
ร่วมกับผู้แทนการค้าสหรัฐคุณเจมิสันเกรีย ส่วนทางจีนก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีเหอลี่เฟิง
ก็ถือว่าเป็นระดับสูงมาก ๆ ของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นเรื่องกรอบเวลา เก้าสิบ วัน ที่เริ่ม สิบสี่ พฤษภาคมนี้แหละครับ มันดูเอ่อสั้นมากเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดนี้ มันบอกอะไรเราไหมครับ
อืม นั่นสิคะ ประเด็นเรื่องชั่วคราวนี่สำคัญมากเลย การกำหนดเวลาแค่ เก้าสิบ วันเนี่ย มันชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่ข้อตกลงสุดท้าย
ครับ ไม่ใช่บทสรุปเนอะ
ใช่ค่ะ คำถามใหญ่เลยคือแล้วพอครบ เก้าสิบ วัน จะเกิดอะไรขึ้นต่อ
นั่นน่ะสิครับ
มันเหมือนแบบว่าสร้างแรงกดดันให้ทั้งสองฝ่ายต้องรีบกลับมาคุยกันอีกรอบ เพื่อหาทางออกที่มันยั่งยืนกว่านี้ ให้ได้ภายในเวลาที่จำกัดนี้แหละค่ะ
เหมือนเป็นการซื้อเวลา หรือว่าเป็นการตั้งหลักใหม่ แล้วไอ้เรื่องที่เขาตกลงจะตั้งกลไกหารือถาวรล่ะครับ อันนี้มันดูเป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่า หรือมันขัดแย้งกับความชั่วคราวของการลดภาษีไหมครับ
ต่อเนื่องมีเสถียรภาพมากขึ้น
ครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกันแบบเดิม
ใช่ค่ะ แต่พอมองรวมกัน การลดภาษีที่มันชั่วคราวแต่เยอะมาก พร้อมกับการตั้งกลไกถาวรเนี่ย
ๆ ครับ
มันอาจจะสะท้อนกลยุทธ์ที่ซับซ้อนหรือเปล่า คือลดความตึงเครียดซึ่งซึ่งหน้าลงไปก่อนแบบแรงๆเลย
อ่าฮะ
เพื่อเปิดทางให้กลไกถาวรมันได้เริ่มทำงานในบรรยากาศที่ดีขึ้นหน่อย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังใช้กรอบ เก้าสิบ วันเนี่ยเป็นตัวกดดันให้คุยเรื่องที่มันลึกกว่านี้ต่อ
อืม เข้าใจได้ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าความไม่แน่นอนแบบนี้มันก็ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอยู่ดีนะคะ
ครับ ชัดเจนขึ้นเลยครับ สรุปก็คือ เรากำลังเห็นการพักรบ เก้าสิบ วัน ที่มาแบบไม่คาดคิด พร้อมกับการลดภาษีตอบโต้กันครั้งใหญ่มากๆ สหรัฐจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหลือ สามสิบ จีนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหลือ สิบ
ค่ะ
นำโดยผู้แทนระดับสูงของทั้งคู่เลย แล้วก็มีการวางโครงสร้างสำหรับการคุยกันระยะยาว ผ่านกลไกถาวร
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะคะในการลดความร้อนแรงของความขัดแย้งลง ถึงแม้ว่าการลดภาษีจะมีผลแค่สั้นๆ ก็ตาม
ครับ แต่มันก็เหมือนเปิดหน้าต่างแห่งโอกาสเนอะ
อืม เปิดโอกาสให้เจรจาต่อยอดไปสู่ผลลัพธ์ที่มันอาจจะยั่งยืนกว่าเดิมได้ค่ะ
ก่อนจะจบกันไป มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อทิ้งท้ายไว้ไหมครับ จากเรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้
อืม มีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในใจเหมือนกันนะคะ คือการที่ทั้งสองฝ่ายยอมลดภาษีลงเยอะขนาดนี้ต้อง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเปอร์เซ็นต์พร้อมๆกันเลย
ครับ
ในเวลาแค่ เก้าสิบ วันเนี่ย มันทำให้เราต้องคิดนะคะว่า เอ๊ะ หรือมันมีแรงกดดันอะไรที่เร่งด่วนมากๆ หรือมีการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์อะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า
อ๋อ ที่บีบให้ต้องยอมผ่อนปรนเยอะขนาดนี้ ในจังหวะเวลานี้พอดี
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ เบื้องหลังความเร็วและความแรงของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันมีปัจจัยอะไรซ่อนอยู่อีกไหมที่เรายังไม่รู้ อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับ ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย